สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวรถนะครับ เป็น Honda Nova นะครับผม เป็นตัวแรงนะครับในตำนานเลย ก็เป็นรถของเพื่อนนะครับคันนี้เพื่อนก็ขับมาเล่นด้วยนะครับผม ผมจะพาดูรอบคันก่อนนะครับ รอบคันก็ประมาณนี้นะผม ก็แต่งเรียบๆประมาณนี้ นี่คือเจ้าของรถนะครับ คุณเต้ครับผม เพื่อนรักผมเองนะครับ เราดูอะไรนะครับผม
เว็บไซต์บอกให้เขาดู
เออเดี๋ยวดูทีละจุดไปเลย ข้างบนนะครับผมเป็น
โอ้รถเดิม
ไล่น็อตนะครับเอ้ยไล่น็อต
ๆรถทำให้ขายไม่เฉยหรอก
นี่เป็นน็อตกึ่งนะครับผม น็อตกึ่งน็อตเลด เต้เต้เปลี่ยน สายคันเร่งใหม่เหรอเปลี่ยนประกับคันเร่งใหม่
กูไปทำมาใหม่ไง
โอ้ครับ
ขายเขาดูข้างหลังไงดิ
เดี๋ยวเราไปทีละจุดดิ ปลอกแฮนด์มันก็เปลี่ยนใหม่นะผม นี่ครับ เก็บสภาพใหม่ครับคันนี้ตอนได้มาแรกๆเป็นแบบ
รถเดิมๆเพื่อน
สภาพตูไม่ได้นะครับ อันนี้เก็บสภาพมาก็ดูดีขึ้นครับ ใต้เบาะประมาณนี้ครับผม ไอ้เต้ทำสีไหมเนี่ยถังอ่ะ
ทำอยู่กูเทน้ำมันหกไปหลายรอบแล้ว
เหรอ อ๋อ เดี๋ยวคุณเต้เรา เดี๋ยวอันนี้มึงมึงไล่สายเองไหมเนี่ย
เริ่มมาแบบนี้เลย
อ๋อ ครับประมาณนี้เลยครับ หน้าไม้ก็ แตกใหม่ครับผม
วิ่งได้อยู่ประมาณ
จึงเท่าไหร่ครับเนี่ย
แปดสิบประมาณแปดสิบได้บ้าง
เฮ้ยว่าน่าจะได้เยอะกว่านี้อยู่มั้ง ก็ได้เป็นร้อยอ่ะ
ได้อยู่ประมาณร้อยร้อยห้าร้อย
เออมันนั่นร้อยขึ้นอยู่เนี่ยครับผมหน้าใหม่ประมาณนี้อันนี้กุญแจก็เปลี่ยนใหม่แล้วผมตอนแรกมันไม่มี กุญแจแล้วเออมึงใช้ตัวเดียวกันไหมกับอันเปิดเบาะ
อืม
อ๋อใช้คนละตัวไปเลย
อืม
เพราะว่ามันสั่งคนละตัวเนาะ ไม่สั่งแยก เบาะก็ทำใหม่นะครับ เป็นเบาะปานนะครับผม บางเรียบนะครับผม
กูจะขายกูไม่ขายกูจะไว้ขับไปบ้านเลย
ประมาณนี้ เออขับเล่นดีกว่าไม่ต้องขายหรอก หายากเลย มีเล่มนะคันนี้มีเล่มมีทะเบียน เนี่ยผม
ตัววามันหายากแล้วเป็นว่า
ใช่มันหายากด้วย
อืม
ส่วนมากจะเป็นเทน่าเนาะ
อืม
เนี่ยผม ล้ออลูมิเนียมครับ นี่ไล่น็อตเออนี่มันน็อตเดิมนี่หว่า <laughs> ยังมีจุกลมด้วย แต่งแบบสไตล์ยุค เก้าสิบ นะฮะ นี่มีคันเกียร์นะครับผม โมโตอาร์นะครับผม อะไรในตำนาน สมัยก่อนเราชอบใส่กันนะครับ สมัยปีสองปีที่แล้ว เดี๋ยวนี้เขาเป็นไล่รถคินๆแล้วครับ ไอ้ท่อก็ทำใหม่แล้วผม
ขับไปส่งไปแล้วโทรอ่ะ
อืม ท่อทำไมครับแข็งเอ้ยนี่เหมือนเหมือนเป็นแข็งสีทองเลยเนาะ
อืม
มันฝาทองเลย เดี๋ยวผม ขบูเดิมมาปะติ
ดูเด็ด
โอ้ขบูแดดเหรอ
อืม
เดี๋ยวเรื่องเลย ขบูแดดนะ
ลอง
นี่ครับโชไวเอส
ไล่ดีๆก็ไล่อยู่ประมาณร้อยหกนี่
เออ
แรงอยู่นะ
นั่นดิ เดิมๆมันก็ร้อยกว่าแล้วกูอะ
มันชักมาเลย
อืม อันนี้มึงเครื่องเดิมปกติมึงทำเครื่องมาแล้ว
เครื่องมันทำมาแล้ว
โอ้กูว่าอยู่
มันชักเครื่องชักสองอ่ะ
เออ ก็ประมาณนี้ครับสภาพอะไรโดยรวม
ถ้าอยู่บ้านเราก็ทำแบบดีๆนะมึง
อืม
ทางเลง
เดี๋ยวมาฟังเสียงกันครับเดี๋ยวเต้ให้เขาฟังเสียงดิ ฟังเสียงเดินเบาเฉยนะครับ
ท่อมันขาดหมดแล้ว เบิ้ลได้ไหมเนี่ย
ได้นิดหน่อย โอเคครับผมเสียงก็ประมาณนี้ครับผม อันนี้เต้จะไปแล้วครับผม จะกลับสวนมาแล้ว
แล้ว
เจอกันเพื่อนไว้เจอกัน
โอเค
สวัสดีก็ไม่มีอะไรแล้วผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ